อืม
อย่างนั้นแหละ
อืม
แข่งใส่อีกด้วย
สวัสดีจ้า วันนี้นาพามาเปลี่ยนบรรยากาศ ซื้อส้มตำ ส้มตำอะไรฮึ
ปูปลาร้าหอยดอง
ปูปลาร้าหอยดองนี่น่ะ ร้านนี้สุดยอด คลิปนี้ก็เราก็มาถ่ายที่บรรยากาศเราขายน้ำอยู่เนาะ ทำตัวเหมือนไม่มีเวลาแต่ที่ไหนได้ ตื่นแต่เช้าเพื่อนๆเอ้ย เนี่ยเราก็มี ปิ้งไก่ แล้วก็ผัก แล้วก็ส้มตำนี่แหละจ้ะ มาเรา มากินกันเลยจ้า ก่อนจะไปดูนากินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยจ้า เป็นกำลังใจให้นาทำคลิปต่อๆไปเด้อ ร้านน้ำอยู่ด้านข้าง เราก็นั่งชิลบรรยากาศไป กินไม่สนใจโลกหิว ห่วย เดี๋ยวนาไปขายน้ำก่อนเด้อ อะไรนะ
ชาเขียวหวานๆของพี่กิ๊ฟโกโก้
มา ต่อเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็กินแบบง่ายๆเนาะ นาก็อยากถ่ายคลิปแหละ ขายน้ำแล้วไม่มีเวลา ล้างมือแล้วเด้อ ล้างแอลกอฮอล์ล้างมือแล้วเรียบร้อย นาก็ ขอ กินแบบมารยาทจังหน่อยหนึ่งเลย มา ปูปลาร้าลงไป
ไม่กระจุกอ่ะอะไรดีวะ ขนมไหมไม่ต้องหวานอ่ะ
เอาพ่อจะเอาอะไรโอวัลตินได้ไหม
พี่เกียรสั่งหลายอย่าง
4 ออน โอวัลติน4 ช้อน 4 ช้อนเล็ก
เอาเล็กไม่เหรอ
ของพี่กิ๊ฟไม่น่าใส่ถุงใส่ชุดเลยอ่ะ
พริกไหน
ไอ้ฟุกเนี่ย
พริกไหน พริกไหน
พี่กิ๊ฟไหน
น่องไก่ ข้าวเช้านาเลย ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่ง บรรยากาศสุดยอดบ่ล่ะ เสียงรถก็อาจจะดังๆเด้อเพื่อนๆเด้อขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ ซอยนี่สุดยอด รถอย่างเยอะ ปูไม่เค็มเพื่อนๆแซ่บ
ปูจืดร้านเนี้ย
ชอบชอบ อร่อย ตำอร่อยว่ะ เสียงเดียวข้าวเหนียวไม่ชอบข้าวเหนียวแบบแข็งๆเลยอะ ถ้าเป็นนานึ่งเองนานึ่งแบบ นิ่มเนาะ อย่างว่าล่ะ ทำขายเนาะรีบไง เราทำกินเราไม่รีบเท่าไหร่ มาจ้ะ
โคตรเหนื่อย
แซ่บ พักไม่ได้ซื้อเลย นี่ของให้มา หน้าดำ เห็นสิว เห็นสิวทุกเม็ด <laughs> ขายหน้ามันตาก มันก็ตากแดดอะเนาะเพื่อนๆเนาะ ไม่อยากกินมือเลอะเวลาลูกค้ามาปุ๊บปั๊บเนาะ กระถินดิ อย่าลืมลวก มือเลยครับ ขอกินกันสองคนเด้อไม่น่าเกลียดเนาะ
อร่อย
อร่อยเนาะ
ไม่พูดจัง
ถูก สดน้ำแซ่บอ่ะ
นัวนัว
อย่าไปกินยอด ปู อยู่ล่าน้ำมีทุกอย่างด้วยล่างสไลด์ล่างมือ เจลล้างมือ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อเพื่อนๆ โควิด มันระบาดหนัก เป็นแต่งาน
อร่อย รดน้ำแล้วก็น้ำก๋วยเตี๋ยว
ใช่ป่ะเลย ยศ
แซ่บเนาะ
หุย หัว มา
แทบอยากจะไปเอาอีพกหน่อย
ข้าวเช้ากินเที่ยง แดดมันร้อนกินส้มตำมันวะ ไม่กินปู แล้วฉีกให้ไหม
กินเดี๋ยวตัวเองกินอยู่คนเดียว
ห่วย
ไม่ให้แล้ว
กระถิ่นอะปั๊ม เริ่มไหมเลย
โอ้เก็บให้มันโตก่อนเนี่ย
ยอด วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศแบบ ริมถนนหน่อยนึง อาจจะเสียงดังหน่อยนึงเด้อเพื่อนๆเด้อ คลิปนี้ก็เอาแบบง่ายๆเด้อเพื่อนๆเด้อแซ่บเบิดเดี๋ยวกินต่อ นาขอลาเพียงเท่านี้เด้อจ้ายังไงก็อย่าลืมติดตามทางแฟนเพจ Facebook หนูนาสาวโคราชได้เด้อจ้านาขอลาเพียงเท่านี้เด้อ สวัสดีจ้าบ๊ายบาย เขียวโซดา ไป เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า